เอกอีเอกเอก
โอ้
เอกอีเอกเอก
โอ้ยตื่นแล้ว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  อุ้ย
เอกอีเอกเอก
อุ้ยเสียงไก่จากไหนเนี่ย ไก่จากไหนเอ้าเนเน่ โอ้ยนึกว่าใครแหมมาขันเป็นเสียงไก่นี่เอง
อืมใช่แล้วปอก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 ตาปอกปอกปอกตา นี่เป็นไก่เพราะว่าจะมาคันปลุกพี่ภูเห็นพี่ภูนอนหลับอยู่นานมากค่ะ
โอ้บอกเลยว่ากิจกรรมเมื่อกี้เนาะก็เป็นการแสดงสนุกกันไหมเอ่ย บอกเลยว่ากิจกรรมของเรานะครับก็สนุกไม่แพ้กันเลยแล้วก็ขอบอกเลยว่าจะมีของรางวัลเนี้ยแจกมากมายเลยนะครับ
อ่าใช่เนเน่แอบเห็นของรางวัลข้างหลังเรียกได้ว่าน้องๆต้องอยากได้แน่นอนค่ะพี่ภู
ถูกต้องครับเนเน่แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยพูนอนเนี่ยโอ้ โหกรอบแกรบกรอบแกรบรู้สึกปวดหลังมากเลยครับเนเน่
ไหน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 ลองลองบิดให้เนเน่ดูหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ๊ยเสียง
เฮ้ยมีเสียง
ได้ยินเสียงเสียงอะไรคะ
เสียงกระดูกมันกรอบแกรบมัน
เสียงกระดูกพี่ภูนั่นเองโห แล้วอย่างเงี้ยถ้าน้องๆนั่งนานแบบนี้น้องๆจะเหมือนพี่ภูไหมอะ
น้องๆน่าจะเมื่อยกันเนาะงั้นก็เอาน้องลุกขึ้นน้องลุกขึ้นน้องลุกขึ้น
ลุกขึ้นน้องลุกขึ้นน้องลุกขึ้น น้องลุกขึ้นน้องลุกขึ้นน้องลุกขึ้น
น้องลุกขึ้นน้องลุกขึ้นน้องลุกขึ้นอ่าลุกขึ้นกันลุกขึ้นลุกขึ้น
น้องลุกขึ้นอ่า ใครยังไม่ลุกนะเห็นเพื่อนข้างๆยังไม่ลุกทำยังไงคะพี่ภู
มายืดเส้นยืดสายกันดีกว่าครับเนเน่
ดีแล้วดีแล้วไหนให้พี่ภูเป็นคนนำดีกว่าเดี๋ยวเนเน่กับน้องตาม
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะเห็นเมื่อกี้เนี้ยน่าจะนั่งกันนานแล้วก็น่าจะเมื่อยกันมายืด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 
มา มามามา อ่า ขึ้นบนขึ้นบน
อ่ะสักสิบวิสิบวิสิบวิอ่ะ
ขึ้นบนสิบวิอ่ะนับถอยหลัง
สิบวิสิบวิสิบ
สิบเก้าแปดเจ็ด
เก้า แปดเจ็ดหก
ห้า
ห้าสี่สามสอง
หนึ่
หนึ่ง
งนี่
นี่อ่ะท่าต่อไปท่าอะไรดีครับเนเน่เนเน่
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
อ่ะบิดดีกว่าบิดดีกว่า
บิดขวายังไง
อ่ะบิดบิดซ้ายบิดซ้ายก่อนบิดซ้าย
ซ้ายซ้ายเราค่ะ อ่ะอ่ะซ้ายซ้ายน้องซ้ายน้อง
น้องใส่น้องอาใส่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 อ่ะบิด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 อ่ะบิดขวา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 
มันแปลกๆอ่ะพี่ภู อ่ะแปลกๆนิดนึง
เอ้ยออกกำลังกายออกกำลังกาย
อ๋อ นี่ออกกำลังกาย
อ่ะอ่ะอ่ะเออโอเคเริ่มดีขึ้นแล้วยังดีขึ้นแล้วยัง
ดีขึ้นไหม
ถ้าดีขึ้นขอเสียงหน่อย
เสียงยังเบาอยู่
ยังเบาอยู่
แสดงว่ามันยังไม่ดีขนาดนั้นเราต้องออกกำลังกายเพิ่มอีกพี่ภูนี่สไลด์แล้วออกกำลังกาย
ใช่ ครูว่ายังไม่พอดิครูว่าแค่นี้มันแค่จิ๊บจิ๊บอะครับเน่เน่
ถูกต้อง
มันยังไม่พอแต่ว่าขอบอกก่อนอื่นเลยเราไม่ได้มากันแค่สองคนเอาขอกำลังเสริมหน่อยเร็วอ้าวโหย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  อ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่พี่สาธิตท่าของเราโหหน้าตาน่ารักกันทุกคนเลย
มาแล้วมาแล้วออกมาเลย หน้าตาน่ารักกันเชียวมาสองคนอุ้ยหลายคนแล้วหลายคนมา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 อุ้ย
มาได้เลยมาได้เลย
มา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 
โหคนเริ่มเยอะแล้วน้องๆเราเหยียบขึ้นมาหน่อยนิดนึงดีไหมจะได้มีพื้นที่ให้ข้างหลัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย คนเริ่มเยอะละ มีเพื่อนกันขยับมาสักนิดนึง อ่ะสักนิดนึง อุ้ยมาออกกำลังกายกันละ
ดีฝั่งนู้นออกมาได้เลยฝั่งนู้นออกมามาสาธิตให้น้องๆหน่อยเร็ว
ออกมาออกมาออกมาเลยอุ้ย เมื่อกี้เนี่ยก็ปิดไปแค่ประมาณสองสามท่ายังไม่พอตอนนี้นี่ตอนนี้เนี่ยคนก็เริ่มมากันเยอะขึ้นแล้วโอ้โห
เต็มเวที
โอ้โหเห็นว่าพร้อมแล้ว
ล้นเหลือ
ถ้าอย่างนั้นก็ music มา เอาเว้ย เอา
มามาพี่ผูย้ำไปก่อน
ย้ำก่อนย้ำก่อนย้ำก่อนเฮ้ยย้ำย้ำ อย่าชนเพื่อนนะย้ำย้ำเบาๆย้ำเบาๆ
เลือดสาดไปสาดมา ร่างจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี
อ่าพี่สไตล์พี่สไตล์ย้ำย้ำก่อนย้ำก่อน
อ่ะน้องซ้อมย่ำแรงกว่านี้ดูพี่บนเวที
ดูดูดู
ทำแรงมาก
ย้ำ ออกกำลังกายออกกำลังกายอ่ะย้ำย้ำย้ำใครไม่ย้ำพี่เห็นนะ
ท่าแรกท่าโบก
ท่า
ท่าที่
แท็กซี่
ที่หนึ่งโบกแท็กซี่
หนึ่ง
ยื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็
เอาข้างนี้ก่อนเอาข้างขวาน้อง
โบกสะบัด
ไป
เจ็ดโอ้
โบกได้อีกแท็กซี่ต้องสองหู
โอ้ขวา อ่ะ อ่ะ โอ้อ่ะ
อ่ะโอ้โหแรงมาก
อ่ะ
อ่ะอีกข้างหนึ่งขอซ้าย
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะซ้ายบ้างขวาบ้างสลับกันไป
ลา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 ท่าต่อไป
ท่าที่
ท่ารีด
ท่าที่สองรีดผ้า
สอง
เตารีดบิดเอวไปด้วย
ไป
บิดบิดบิด
ไป ขวามาเอวเอส ตรงนี้กับเอวมา ปังหูพี่เขาเอวดีมากน้องอย่ายอม
อ้าวบิดบิดบิดเอาเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง
พี่ติ๊ก อ่ะเปลี่ยนข้าง
ลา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 
ลาบิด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 ใครไม่บิดไม่เห็นนะ
อ่ะน้อง น้อง
ลาลา
นี้เต้นแรงกว่านี้ได้ไหม
อ่า
อ่ะ เต้นไปก่อน
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
แล้วท่าที่สามพักหายใจ
ไปสักนิดหนึ่ง
ต่อไป ท่าปั่นเสือหมอบก้ม
ท่าที่สามปั้นเสือหมอบ
เอาเสือหมอบ
ตัวลง
ลง
เตรียมปั่นยกขาสูงสูง
ไป
ปั่นปั่นปั่น
ยกขาสูงสูง
ปั่นปั่นปั่น
ไปอีกน้อง
ปั่นปั่นปั่น
ก้มไปอีก เสือหมอบก้มพยุงแปดแปด ลอง
อ้าวลาลาเอาปันปันปันอีกปันอีก
ลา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 
โอ้โห
ขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบินปั่นโบกในวันนี้
เรียกว่า พอหอมปากหอมคอแล้ว
ก็อย่าลืมไปบินไปปั่นไปโบกกันต่อที่
เหนื่อยเลยเน่
สุดๆค่ะเหนื่อยมาก
บ้านด้วยนะ เพื่อความปรารถนาดีจาก
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มาออกมาไกลวันนี้
ขอบคุณพี่พี่ พี่พี่ TUSC ขอบคุณพี่พี่สายทีมมากขอบคุณค่ะ
อ่าน้องนั่งลงได้น้องนั่งลงได้
มา
อ่ะ
นั่งลงพัก
พักก่อนหายใจกันหายใจหายใจ
หายใจ หายใจหายใจกันก่อน
หายใจหายใจอ่ะนั่งลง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 
พี่พูดขอพักหายใจก่อน
ใช่หายใจก่อนนี่เมื่อกี้เนี่ยมันไม่หยุดเลยเนาะ
ใช่น่าจะแบบได้ยืดเส้นยืดสายกันพอหอมปากหอมคอแล้ว
เรียกว่าน้องๆเนี่ยตื่นแล้วเนาะเน่
ตื่นแล้วพี่ก็ตื่นตาตื่นเลยตอนนี้
ใช่บอกว่ากิจกรรมถัดไปเนี่ยห้ามกระพริบตาเลยครับเน่เดี๋ยวจะพลาด
เดี๋ยวจะพลาดจริงๆเพราะว่ามันมีของรางวัลแจกด้วยใช่ไหมพี่หมู
ใช่ครับเน่บอกเลยว่ากิจกรรมนี้เนี่ยโหน้องๆเนี่ยจะตลกแล้วก็สนุกแน่นอน
ใช่ทั้งตลกทั้งสนุกเหมือนเมื่อกี้เลยแต่ยิ่งกว่าเมื่อกี้
ใช่ ใช่เลย
ยิ่งกว่าเมื่อกี้
โอ้
อ่ะโอ้หอบดังมากพี่ภู น้องน้องๆเหนื่อยกันไหมขอเสียงหน่อยได้ไหม
โอ้ย
โอ้ยังไม่เหนื่อย
ยังไม่เหนื่อยเพราะเสียงดังขนาดนี้
พร้อมเล่นเกมกับเราต่อ
ใช่พร้อมเล่นเกมกับเราต่อแล้วถ้าบอกเลยว่าเกมของเราเนี่ยจะเกี่ยวอะไรก่อนเกี่ยวอะไร
เป็น
ครับเน่
เงา เป็นเงา อ่ะเดากันดู
เป็นเงาลองเดากันดู
เป็นเงา มีไว้ทำไม มีไว้ทำไมพี่ภู
มีไว้ให้ทายเป็นบุคคลดังเนาะเน่
อ่าบุคคลดังบุคคลปริศนา
เน่
อาจจะเป็นตัวละคร
บุคคล ใช่น้องๆเป็นโคนันให้ลองทายกันดูว่าเอ๊ะตัวละครนี้เป็นใครกันนะ
สายสืบตัวจริงอยู่นี่แหละ
ใช่สายสืบและในช่วงนี้นะครับเราก็มากันในช่วง ภาพภาพหนึ่งที่ซึ้งตรึงดวงใจ อ่ะมาดูกติกากันดีกว่าครับเน่เน่
กติกาน้องๆตั้งใจฟังดีๆนะคะ
เมื่อเงาและคำใบ้นะครับปรากฏขึ้นพิธีกรจะนับสาม สอง หนึ่งแล้วน้องๆครับจึงจะยกมือตอบนะครับและพี่ๆเนี่ยก็จะถามน้องว่าน้องเนี่ยชื่ออะไรแล้วก็มาจากสายการเรียนอะไรอีกครั้งนะครับน้องๆตอนตอบเนี่ยน้องๆต้องตอบชื่อตัวละครพร้อมกับวลีเด็ดครับเน่
แต่บางตัวละครนะคะอาจจะไม่มีวลีเด็ดอาจจะให้ร้องเพลงไหมพี่ภู
ๆใช่เน่
ต้องรอดูต้องรอฟังพี่ๆบอก
รอติดตาม อ่ะไหนๆใครอยากเล่นเกมนี้แล้วบ้างขอเสียงหน่อยครับ โอ้โหเสียงเนี่ยจับจิตจับใจจริงๆถ้าอย่างนั้นก็ข้อที่หนึ่งมาเลยครับ เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยตัวอะไร
มีสามขาตัวไหน
ตัวอะไร ตัวอะไรเนี่ย
อ่ะพี่ว่าน้องๆหลายคนน่าจะรู้แล้วอย่าเพิ่งยกมือเราฟังสัญญาณก่อนน้องๆ
โปเกมอนหรือเปล่า
ให้น้องจับอะไรดีคุณครูคะให้น้องๆเล่นสักครู่หนึ่งใจเย็นคุณครูหนูรู้ว่าครูรู้แล้วสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
อ่ะ ทีนี้ให้น้องจับอะไรดีครับเน่จับอะไรดีเออ
จับอะไรดีคะคุณครู
จับหูดีกว่าอ่ะน้องๆจับหูเอามือขวาจับหูขวามือขวาจับมือขวาจับมือขวาเร็ว
จับหู
อ่า ถ้าพร้อมแล้วก็ สาม สอง หนึ่งยกมืออุ้ย
พี่เห็นคนข้างหน้ายกก่อน
เป็นคนข้างหน้ายกก่อน
ใช่น้องคนนี้
น้องเสื้อ
พี่พี่ขาเดินไม้ให้น้องหน่อย น้องเสื้อขาวหมดเลยพี่อู
โอ้
นี่นี่คนนี้ สักครู่นะคะรอไม้แป๊บหนึ่งรอไม้แป๊บเดียวพี่พี่สวยๆของเราเดินมา
ใช่น้องคนนี้เลย
นี่คนนี้ เอาเลยเอาเลย สักครู่หนึ่งนะ น้องชื่ออะไรมาจากสายการเรียนอะไรคะ ไม่ไม่ออกไหมไม่ออกไหม ตะโกนตะโกนให้พี่ฟังก็ได้อ่ามาแล้ว
ค่ะ ชื่ออายค่ะ
มาจากสายการเรียนอะไรครับ
ศิลป์คำนวณ
อ่าน้องอายจากศิลป์คำนวณไหนขอเสียงสายศิลป์คำนวณหน่อย โอ้โหเยอะจริงๆเยอะจริงๆ
อ่ะงั้นพี่ขอคำตอบของน้องหน่อยได้ไหมครับ
หมูเด้ง
อุ้ย
หมูเด้งแต่หมูเด้งมันมีวลีเด็ดไหม
น้อง ไม่มีน้องเป็นสัตว์เนาะแต่ว่ารู้ว่าน้องเนี่ยมีเพลงที่เป็นไวรัลตาม TikTok ด้วยครับเนเน่
น้องอายร้องได้ไหมคะหมูเด้งเพลงหมูเด้ง
แบบว่าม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 าหมูอุ้ยมามามาหมูเด้งอย่างเงี้ย
เออร้องให้พี่ฟังหน่อยเดี๋ยวพี่ให้รางวัลเลย มามาเพื่อนช่วยร้องก็ได้ไม่ต้องอาย
มามามาหมูเด้ง
อุ้ย
นี่
มามามาหมูเด้ง
ขออีกทีเดี๋ยวให้พี่ภูเต้น
อ่ะเดี๋ยวพี่เต้นมา
ขออีกทีหนึ่ง ดังๆ
มามามาหมูเด้ง
เออนี่แหละ
อย่างนี้เลยมามาหมูเด้ง
มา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 หมูเด้งถูกต้องน้องอายพี่พี่คะส่งรางวัลให้น้องอายหน่อยได้ไหมเอ๊ะแต่ว่าถูกไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อุ้ย ถูกไหมอย่าเพิ่งส่งก่อนอย่าเพิ่งส่งก่อนเดี๋ยวนี้ใจเย็นๆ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 
พี่ลืม ลืมเฉลยถูกไหมไม่รู้ หมูเด้งเป็นคำตอบที่ถูกไหมคะ
เป็นคำตอบที่ ที่ถูกต้องครับ นี่
เออพอก่อน
เอ้ พอพอก่อนพอก่อน
เดี๋ยวเอวเคล็ดเดี๋ยวได้เต้นอีกรอบ
ใช่ ยังมีอีกสี่ข้อเนี่ยเนเน่
พี่พี่ส่งรางวัลให้น้องด้วยนะให้น้องอายด้วย
ใช่ อ่ะมาที่ข้อถัดไปดีกว่าครับเนเน่มาเลย
ใช่โอ้โหอีกหลายข้อน้องๆไม่ต้องเสียใจ
ไม่ต้องเสียใจ
เดี๋ยวได้รางวัลไปกับน้องอายแน่นอนมาเลยค่ะท่าถัดมา สไลด์มาได้เลยค่ะ โอ้
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยคุณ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 
เฮ้ย พี่
อุ้ยใครเนี่ย
เปล่า
ใคร
แอบจิ้นนะแอบจิ้นกับคนเมื่อกี้นะ
ใคร เฮ้ย
อาจจะเป็นเด้งเนยเอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยแอบ เด้งอะไรนะเมื่อกี้เด้งเนมเด้งเนมเด้งเนม
เด้ง เด้งเนมเด้งเนม เด้งเนม
เด้งเนมสักอย่างไม่รู้เลย
อ่ะพี่รู้แล้วน้องๆน่าจะรู้กัน ถ้าอย่างนั้นให้จับอะไร
อ่ะ จับเอวดีกว่าไหมครับเนเน่จับเอวจับเอวจับเอวมือขวาจับเอวมือขวาจับเอว
จับเอวเพราะว่า อ่ะเพราะตัวนี้มันมันเอวดี
ใช่
มันชอบเด้ง
ชอบเด้งอุ้ยเด้งเหรอ
เด้งเด้งเด้งเหมือนกันเขาเด้งหมดเขาเต้นทุกท่าคน
เด้งเด้งเด้ง
อ่ะน้องจับเบลถ้าน้องพร้อมแล้ว
อ่ะ สามสองหนึ่งยกมือเฮ้ยน้องตรงกลางตรงนั้นน่ะน้องตรงกลาง
ก็มาทั้งตัวเลยคนนี้
น้องตรงกลาง น้องตรงกลางตรงนั้นคือทั้งตัว
มา ส่งไมค์ให้น้องหน่อย
ใช่เลยใช่เลยน้องคนนั้นเลย
ส่งไมค์ให้น้องสุดสวยหน่อยส่งไมค์ให้น้องหน่อยค่ะสักครู่หนึ่งนะ
ไม่กำลังไปสักครู่หนึ่งนะไม่กำลังไป
นี่ไมค์กำลังไปแล้วคำตอบของน้องจะเป็นอะไรพี่ภูมาลุ้นกัน
อืมตัวเนี้ยถ้าที่ภูเห็นเนี้ยอาจจะเป็นปิกาจู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรครับมาจากสายการเรียนอะไรเอ่ย
ชื่อแอมมาจากสิงห์คำค่ะ
สิ่งคำนวณอีกแล้วโหบอกว่าสิ่งนี้เขาเป็นจริง
สินคำอีกแล้ว เฮ้ย เป๊ะมากเป๊ะมากแล้วน้องคะตัวนี้คือตัวละครอะไรคะ
หมีเนย
ๆเฮ้ย
เนย
หมีเนย
ใช่ไหมนะใช่ไหมนะอาจจะเป็น
ใช่ไหมนะ
แตงโมหรือเปล่าแล้วก็มีก้อนอะไรอยู่บนหัว
อาจจะเป็นไปได้อ่ะงั้นหมีเนยเนี่ยก็เหมือนจะไม่มีวลีเด็ดเนาะแต่มีเพลงเหมือนกันน้องๆเนี่ยน้องลองร้องสักท่อนหนึ่งได้ไหมครับของเพลงหมีเนย
อืมใช่ เอามาเลย
หิวใจโอ้โห
ว้าว
ฟัง
โอ้โหทำไมมีหลอกให้ด้วยแฟนพันธุ์แท้ตัวจริงพี่ภู
เฮ้ย บอกเลยว่าหมีเนยคำตอบอยากเป็นที่ฮิวใจเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห
สงสัยเนี่ย
ฟังจากเสียงแล้วน้องเนี่ยน่าจะกินน้ำหมีเนยจากเซเว่นมา
กินไปสองลิตรเนี่ยแน่ว่ากินไปเยอะแน่เลยน้ำมีเนย
น้องเก่งมากๆเลย
แต่ว่าถูกไหม
งานก็ลุ้นกันเลยและคำตอบหมีเนยเป็นคำตอบที
ที่ ถูก
ถูกต้องครับ
อ่า
อ่าถูกไหมเออร้องง่ายนะน้อง
สงสัย
ใส
ได้ก็เป็นแค่ only friend นี่
อันนี้อย่างนี้เลย
กระดองก็อร่อยทุเรียนก็อร่อย
ก็อร่อย
พุงเตะนี่แหละ signature แบบน้องมีเนยเลย
ใช่เมื่อกี้น้องๆก็ได้เจอหมีเนยด้วยเนาะในเตรียมคันเซน
ใช่ใช่เมื่อกี้เนี่ยได้แอบเห็นมีเนยตัวเป็นๆมาเองเลยเห็นทุกคนยกกล้องมือถือขึ้นมาจับอย่างนี้เลยพี่ภู
อ่ะสองข้อเมื่อกี้เนี้ยคุณรู้สึกว่าแบบแอบง่ายไปไหมครับเนเน่
ก็
งั้น
เอาไว้ให้ warm up ให้น้องแบบลองลองกันดูเดี๋ยวพี่จะเพิ่มระดับความยากขึ้นไปอีกค่ะ
ใช่ครับเนเน่งั้นไปที่ข้อต่อไปกันดีกว่า
ได้มาอุ้ย
เฮ้ย ใครเนี่ย
ตัวอะไรตัวละครอะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊ก
ใครกันเนี่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก
ตอก
รถไฟจะไปพัส
ไปโคราช
จะไปพัสดีกว่า
ภาษาอ๋อเป็นภาษาเลย
อ่ะน้องๆรู้ไหมเอ่ยถ้ารู้แล้วขอเสียงหน่อย
หรือต้องการคำใบ้พี่ก็ให้ได้
เฮ้ย อาจจะยังไม่รู้เพราะว่ายากมากเลยข้อนี้เนเน่
เขามีซิงเกิลหลายๆเพลงเลยนะปีที่แล้วเขาออกช่วงอะเดี๋ยวพี่ภูเต้นให้ดูนี่คิดออกไหม
ใช่ สักนิดนึง
อ่ะสงกรานต์สงกรานต์ต้องมีเพลงนี้นะ เนาะทั้งปีที่แล้วและปีนี้เลย
ใช่ปีที่แล้ว
ชื่อเพลงอุ้ย
ลอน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 อุ้ย
ชื่อเพลงเป็นผลไม้พี่ใบให้แค่นี้พี่ว่าน้องรู้แล้ว
ผลไม้ ผลไม้สีเขียว เฮ้ย
ซึ่งคำตอบที่น้องตอบต้องตรงกับพยางค์ของเราด้วยนะ ต้องลองใส่ดูแล้วตรงไหม
ลองเติมดูลองเติมดู
ถึงจะได้ อ่าอุ้ยยกมือกันแล้วรู้แล้วแน่เลย
มีคนยกมือแล้ว
โอเคเอางี้จับอะไรดีจับอะไรดี
จับใจไหมเดี๋ยวอยาก
ยังยังยังอย่าเพิ่งจับจับไหล่ดีกว่า
จับไหล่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 
จับไหล่พี่หน่อยใครรู้แล้วน้องจับไหล่น้องจับไหล่ก่อน น้องจับไหล่
น้องจับไหล่น้องจับไหล่
อดทนแป๊บนึงเดี๋ยวพี่บอกสัญญาแล้วยกเลย ยกสูงสูงกระโดดขึ้นมาเลยก็ได้
ใช่กับเด้ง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 
เออให้พี่รู้ว่าน้องจะตอบอ่ะพี่ภูให้สัญญาณเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็สามสองหนึ่งยกมือ เฮ้ยน้องข้างบนนะเห็นน้องข้างบนผู้ชายผู้หญิงข้างบนตรงนั้นน่ะ
ว้าว น้องแสดงว่าน้องต้องชอบมากแน่ๆคนนี้
ใช่
ติดตามตลอดแน่เลยอ่ะกำลังส่งไมค์ไปนะคะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย กำลังส่งไมค์น้องผู้ชายข้างบน
น้องยืนรอเลย แสดงว่ามั่นใจมากว่าผมตอบถูก
ยืนรอ มั่นใจไม่กลัว period number one อยู่แล้วเด็กเตรียมของเรา
อืมเพราะว่าคนนี้เขาก็ ตัวแม่เหมือนกันนะ ตัวละครตัวนี้
ใช่เลย
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ตอบค่ะ ชื่อโดมค่ะตอบครั้งแรกเลย
อ่ามาจากสายการเรียนอะไรคะน้อง
อะอะอะไรนะคะอะไรอะไร
มาจากสายการเรียนอะไรคะ
มาจากสิบสเปนเท่านั้น
โอ้ Hola y beso เอ้ยสวัสดีสิงสเปนอีกครั้ง
อ่าแล้วตัวละครที่น้องคิดว่าคือตัวละครอะไรคะ
อ่ะ
เอแคร์คือเปล่า
อุ้ย เอแคจือปาก
เอแคร์ ปากหรือเปล่า อืมแต่เอแคร์เขามีวลีเด็ดนะพี่ภู
มีครับเนเน่แต่ว่าพี่ภูเนี่ยอยากให้เขาร้องร้องเพลงสงกรานต์ใหม่ล่าสุดของเขาดีกว่า
อ่าได้ลองร้องได้ไหมซิงเกิลล่าสุดของพี่เอแคร์
เปิดสงกรานต์แบบที่เขาแบบเนี้ย
อาจจะไม่ใช่ซิงเกิลล่าสุดก็ได้เพลงไหนก็ได้
เพลงไหนก็ได้ก็ได้เอาเอาเอาใจเลยเพลงไหนก็ได้
อืม ใช่ใช่ร้องเลย
แบบเมลอนได้ไหมอ่ะ
ได
อ่ะ
แบบ
งั้น้พี่ขอให้น้องร้องแล้วน้องเต้นให้พี่โชว์ให้พี่ดูด้วยได้ไหม
เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าแบบอย่าคาดหวังนะอย่าคาดหวังนะเพื่อนเพื่อน
อ่า
โอเค
มา
สามสอง เลมอน
เมลอนเมลอน
เฮ้ยเอวดีมาก
เอลดี
น้องติดสเปนคนนี้เอวดีมาก ไม่แพ้เมรอนของเราเลย
ถูกครับเนเน่
แล้วเอแคจีปากกับเพลงเมรอนของน้องมันเป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมคะ
และคำว่าเอแคร์จือปากที่เป็นตัวละครนี้เนี่ยเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
รถไฟบอกไปเที่ยวในป่า E I E I O ช้างในฟาร์มชื่อลุงตุง E I
I E R O เออ
โอ้โหบอกว่าตรงธีม PATSAK เราเลยปีนี้ธีมรถไฟ
ถูกต้องถูกต้องเก่งมากเลยน้องสีสเปนคนนี้งั้นช่วยส่งรางวัลให้น้องด้วยนะคะ
อ่าน้องๆที่ได้แฮชแท็กบรรยากาศดีๆเอาไว้เนาะก็สามารถแชร์ลงทางตามช่องช่องขอโทษขออภัยครับ ช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆพร้อมติดแฮชแท็ก TRAINtoTRIAM แฮชแท็ก PATSAK หกแปด และแฮชแท็ก TU แปดแปด ไม่ mass ได้ไงด้วยนะครับ
ค่ะ และถ้าได้ถ่ายติดหน้าสวยๆหล่อๆของพิธีกรทั้งสองคนยังไงคะ
ก็น้องก็แท็กไปที่ภูนะครับ Instagram P H X R I T underscore T
และ Instagram ของเนเน่นะคะ แอท ชุนุนชนัน C H U N U N C H A N U N ค่ะ โอเค อย่าลืมนะคะ อย่าลืมลงแล้วก็ติดแฮชแท็กด้วย ไว้พี่ๆทั้งสองคนจะไปส่องนะ
อ่ายังมีข้อต่อไปอีกแน่ๆเมื่อกี้ก็ผ่านไปแล้วหลายข้อเนาะมาข้อต่อไปดีกว่า
ยังเหลืออีกหลายข้อเลย
ใช่มางั้นไปข้อต่อไปหน่อยครับอุ้ย
มาแล้ว
ใครกันน่ะ
ภูเขาหรือเปล่า
อุ้ย
อาจจะเป็นยอดเขาเอเวอเรสต์พี่ว่าใช่
ใครกันน่ะมี flower เอ๊ะหรือเปล่า flower
เขามีเขามีคอลเลกชันกิฟต์ด้วยนะ
เฮ้ย
ใน TikTok เขาเป็น TikToker ชื่อดังในช่วงนี้เลย
ใช่
กระแสกำลังมาแรง
เพียงตามหาจุดจุดจุดเฮ้ย
เพียงตามหาน้องแปดแปด
อ่าใครกันนะ
ถ้ารู้แล้ว พี่ขอเสียงหน่อยได้ไหม
โอ้
ดังเสียงดังมากจริงๆตัวละครอะไรพี่ภูเนเน่ไม่รู้เลย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตจับมาดีกว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงดังมากเลยอืมจับหัวเข่าดีกว่าครับตอนนี้จับหัวเข่า
โอ้น้องต้องก้มไปจับหัวเข่านะพี่ภูก้มให้พี่หน่อยใครอยากตอบต้องทุ่มเทนิดนึง
ก้ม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  โอเคนิดหนึ่งอ่ะถ้าอย่างนั้นก็สามสองสี่หยอกเล่นหยอกเล่นตัดฟิลอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็สามสองหนึ่งมือเฮ้ยเนเน่เห็นใคร
มา โอ้ยไม่คือน้องน้องคนนี้น้องคนนี้น่าตรงนี้ ตรงตรง
อ่า
กลุ่มนี้กลุ่มนี้แต่ว่าอยู่ตรงนี้เห็นไหมที่พี่เขาเขาชี้ชี้กันอยู่เห็นไหม
อ๋อ
เออ
คนนั้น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 เลยอ่ะไปเลยไม่ไป
โอเคโอเคโอเคกลุ่มนั้นนั่นแหละได้ได้ได้เลยไหนไหนเออมาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
อ่ะน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเลยอ่ะ
เฮ้ย
ชื่อ
รู้เลย
ชื่อแอบเหมือน TikToker ท่านหนึ่งเลย
เอ้ยไหนตอบ
น้องเรยาของพี่ น้องเรยาสุดสวยของพี่
อ่ะมาจากแผนการเรียนอะไรเอ่ย
ศีลธรรมค่ะ
สินคำนวณ
ศิลป์คำนวณ
สินคำนวณอีกแล้วน้อง แต่ว่าสายอื่นไม่ต้องน้อยใจไปเรายังเหลือให้น้องๆมาสู้รบกันให้มาตอบกัน
อีกหนึ่งข้อใหญ่
โอ้
หนึ่งข้อใหญ่นะ
โอ้ยปีคณิตสู้เขาหน่อยลูก
ข้อข้อต่อไปเนี่ยบอกเลยว่ายากมาก
สู้เขาศิลป์อื่นก็ เขา
ใช่อ่ะคำตอบของน้องเรยาคือคำตอบอะไรเอ่ย
เลยา
อ่าเรยาเรยาตอบเรยา
เรยา แล้วตัวละครนี้มีวลีเด็ดไหมคะพี่ภู
ไม่มีครับเนเน่แต่ว่า ให้พูดคำพูดเสียงเหมือนเรยาดีกว่า
ได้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 น้องน้องพูดได้ไหม
ลองพูดเลยแนะนำตัวเป็นเสียงเรยาดีกว่า
พูดเสียงอะไรเลยพูดเสียงอะไร พูดเสียงอะไรเลยอย่าอายอย่าเขินอย่ากลัวพี่เชื่อมั่นในตัวน้อง อ่ะพี่ภูน้องอาจจะยังแต่ว่าน้องพี่ภูลองพูดแบบ ตัวอย่างให้ตัวอย่าง
เกมตามหาเรยา
อ่ะพูดอย่างนี้แต่เป็นให้เป็นแนะนำตัว
เฮ้ย
เช่น หนูชื่อเรยาอย่างนี้
อ่ะ แต่เหมือนมีเงินนิดนึงเมื่อกี้ของเนเน่
จริงเหรอ โอเคน้องเรยาแนะนำตัวให้พี่เป็นเสียงเรยาหน่อย
หนูชื่อลีโอค่ะ มาจากหมูคำ
โอ
อุ้ย
้ เป๊ะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะมาก
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
สุดๆเฮ้ยน้องตอบถูกไปแล้วพี่ยังไม่บอกเลยว่าถูกไหม
สุดๆ อ่ะและคำตอบ เรยาจากน้องเรยาเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
โอ้
โอ้โห
พี่ภูเคยเจอตัวจริงด้วยเหรอ
เนี่ย เนี่ยใครกันเนี่ยไม่รู้เลยโอ้โห
พี่ภูเคยเจอตัวจริงด้วยเหรอเป็นไงบ้าง
บอกเลยว่าโอ้โห
ออร่าไหม
ออรงออร่ามันจ้ามันจ้าเลย
มันจ้าซัดแต่ไกลเลยคนนี้ออร่าเขามา
ถูกต้อง
อ่ะมอบเดี๋ยวมอบของรางวัลให้น้องนิดนึงนะคะ
งั้นไป เอาของรางวัลดีกว่า เหลืออีก หนึ่งข้อเลยแน่
และเรานะคะก็ดำเนินมาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะน้องๆไหนๆใครอยากจะตอบข้อถัดไปพี่ขอเสียงหน่อยได้ไหม
โอ้ยเสียงนี่แบบดังแบบกระหึ่มเลยแน่
โอ้โห กระหึ่มหอประชุมของเราจริงๆค่ะพี่ภูงั้นถ้าน้องพร้อมแล้วสไลด์มาค่ะ
เฮ้ย ใครกันเนี่ย ใครกันเนี่ย
เฮ้ย
ใครอ่ะ เฮ้ย
ใจเย็น
ใครอ่ะเนี่ยใครกันนะ
ๆอันนี้อาจจะเป็น เป็นอะไรพี่ภู
เป็น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สอง หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง อุ้ย
เฮ้ยอะไรสิบสองอย่าง
แต่ว่าข้อนี้พิเศษอย่างหนึ่งเลยแน่คนที่ตอบอะอยากให้แบบมีท่าเต้นด้วยดีกว่า
เออเต้นได้ไหมถ้าเต้นพี่มอบของรางวัลให้เลย
ให้เลย
อ่ะอ่ะพี่รู้แล้วน้องส่งเสียงกันมาขนาดนี้พี่รู้ว่าน้องอยากตอบแล้วถ้าอย่างนั้นจับ
ใจดีกว่าครับเนเน
จับใจดีกว่าเพราะว่าคนนี้จับใจพี่มากจริงๆเออจับใจให้พี่หน่อยใจอยู่ข้างซ้ายนะไม่ใช่อยู่ข้างเธอนะน้อง
่ ใช่น่ารักจับใจ จับใจ อุ้ย
เอออยู่ข้างซ้ายจับใจข้างซ้ายก็พอค่ะน้อง
หวานเจี๊ยบอ่ะ
มาแล้วมาแล้วจับใจแล้ว
อ่ะน้องๆพร้อมกันไหมเอ่ยถ้าพร้อมขอเสียงรอบนึงหน่อย
กรีดดังมากแสดงว่าชอบมากตัวละครนี้ ถ้าอย่างนั้นจับใจพร้อมแล้ว
สาม
สอง
สองหนึ่งยกมือ
หนึ่ง อะไรอ่ะชื่อสีชมพูชัวร์เป็นสีชมพูสักอย่าง
น้องเขาถือสักอย่างสีชมพู
เออเขาเขาที่ถือสักอย่างสีชมพู พี่พี่เห็นไหมพี่พี่เปิดไมค์ให้น้องหน่อย
เฮ้ย
ไหนไหนยกไมค์ถึงหรือยังลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย
ว่า ไหนไหนน้องแนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรมาจากสายการเรียนอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อผิงผิงนะคะ มาจากสินจีนค่ะ
อ่าน้องปิ่นปิง น้องพี่ภูเอง
น้องพี่ภูน้องผิงผิง อ่ะน้องผิงผิงตอบให้พี่ชื่นใจหน่อย ตัวละครนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ให้พูดแบบเต็ม full option เลย
อ่ะ
เต็มเวอร์ชั่นเลยแบบ
อ่ะ งั้นเต็มแล้วก็เต้นด้วย
เออ
ได้ไหม
ไม่อาจจะยัง แต่ว่าเรา full option ได้ สี่สิบแปดพยางค์
โอ้
อุ้ย
อ่ะงั้นท่องให้พี่เดี๋ยวให้พี่ภูเต้น
ให้ทุกคนในหอเต้นดีกว่าครับเนเน่
ได้ไหมใครอยากแข่งกับน้องผิงผิงลุกขึ้นมาให้พี่หน่อย เต้นโชว์เดี๋ยวนี้
อ่ะใครอยากเต้นให้ยืนขึ้น ให้ยืนขึ้นเอ้
ใครอยาก
ย
อุ้ยกลุ่มนั้นยืนแล้ว ข้างบนยืนแล้วเขานั่งยอมเหรอ
ยอมเหรอ
เขานั่งยอมไหม เขายืนแล้วนะข้างบนอ่ะ
เฮ้ย
พร้อมแล้วที่จะเต้น เขาได้ยินเสียงน้องผิงผิงแล้วถ้าอย่างนั้น
อ่ะ
น้องผิงผิงมาเลยค่ะ
โอเค ให้ร้องได้ร้องไปพร้อมกันนะคะสามสองหนึ่ง
เฮ้ย
มาเท
อาเท โอ
โคน
เอ็ม
สุดวัฒน์
เอวัต
กิตติคุณ
ไทยานนท์
นันทกิจภูทันวันเตชะวัฒน์อาชีรากรสามทีคิววันสุข บี โอ เอส
S is real
บี
B U S bus is real โอ้
เป๊ะเป๊ะ
เป๊ะ
ทั้งน้องผิงผิงแล้วก็ทั้งวงเลย
อ่ะ
เพื่อนเลย
ถูกต้องบอกว่าโอ้โห
ตอบไม่ถูกไหมขนาดนี้แล้ว
ทีเด็ดเลยอ่ะแน่ๆอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเฉลยกัน
และคำตอบนั้นเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
หมดแล้ว
อ่ะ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 
เชียร์ ใครที่เธอได้กว่าโอ๊ยเสียง
อ่ะโอ้โห
ใครเป็น วี อาร์ น่าจะชอบใจแต่ว่าตอนนี้มอบของรางวัลให้น้องผิงผิงด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ